ก็นึกว่าหนีผู้คุมก็เลยมาเล่น เอ้า เห็นนี่ว่า ไปแล้วเว้ย เห็นเราก็วิ่งดิ ทางนี้หรือเปล่า นี่อะไรเนี่ย อุ้ย ตกใจ <laughs> เอาแล้วครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ะก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอเคทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กันในเกม Roblox นะ มาด่านนี้มันน่าเล่นดี ลองเข้ามาเล่นกันดูนะ โอเค เอาง่ายก่อนละกัน <laughs> โหมดง่าย รู้สึกว่าอยากให้เราแหกคุกหรือเปล่า อ้าว ตื่นมาแล้ว นี่ใครเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นอันดับนะครับผม อ๋อใช้เวลา อ๋อไปข้างบนใช่ไหมโอเค โอเค โอเค แหมแล้วผมไม่เก่งกระโดดด้วยดิ ไต่มานะไต่ท่อมา ง่ายง่ายง่าย เปิดไงอะ โอเค เข้าไปครับผม โอ้ โอเค โอเคขึ้นได้แล้ว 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 อุ้ยตก วันนี้อยู่ได้แค่นี้แหละครับผม โอเค โอเค โอ้ยเสี่ยวเนี่ย โอเค มาแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ย โอเค ถึงแล้ว ไอเราก็ไม่เก่งกระโดดด้วย โอเค มาครับผม กดสัญญาณแจ้งเตือนไฟ ไฟไหม้หรือเปล่า ไม่รู้นะครับผม ไป เอารหัสอะไรอะออกไปทางนี้ โอ้โห กระโดดอีกแล้ว นึกว่าไปทางนี้ มากระโดดหน่อย โอเค นี่เรามาเล่นแมปแหกคุกหรือแมปกระโดดเนี่ย โอ้ล่วง เติมโค้ดเกม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox ขอแนะนำเติมโค้ดเกม สะดวกปลอดภัยเติมง่ายได้เลย มีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุด 25% ปลดล็อกแฟชั่นใหม่หล่อเท่ฝ่าใครได้แล้ววันนี้ที่เติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมอยู่แค่นี้แหละ เมื่อกี้ผ่านมาได้พอฟุก โอเค โอเค อีกสองอันเพชร โอเค อุ้ย อีกอันนึง โอเค อีกอันนึง อันนึง อีกอันแล้ววะ โอเค โอ้โหล่วง
Nope.
เฮ้ย เจริญเถอะ นี่ทางเก่า โอเค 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 เริ่มมันเสียแล้ว เริ่มเสียแล้ว โอเค โอเค โอ้ พามาแล้วเว้ย มาครับผม เอาประแจไปนะ ทำอะไร เอาไข่นี้ โอเค ไปเร็ว มุดท่อไป เราจะแหกคุกกันแล้ว ลงได้ใช่ไหมเนี่ย ผู้คุม ไปไหนไปไงดีอะ ผู้คุม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอ้าเธอทำไมเธอเดินอย่างนั้นน่ะ เขาไม่เห็นเธอแล้วเอาหายไปไหนแล้วเฮ้ยมันมาแล้วทุกคน ไปเร็วไปเร็ว ไปไหนอะเมื่อกี้ตัวผู้หญิงหายไปไหนวะ อ๋อไปเริ่มใหม่มันให้เราไปไหนไปทางนู้นไปทางนู้น ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ๋อทางนี้ทางนี้ โอเคกระโดดไม่ถึงอะโอ้โห โอ้โห มีคนเดียวนะตำรวจเนี่ยผมไม่กลัวหรอก ขึ้นมาแล้ว เฮ้อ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 ตามไม่ได้ดิ ไปครับไปครับ ทางนี้ใช่ไหม โอ้จะแหกคุกมันลำบากขนาดนี้ โหกระโดดอีกแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคอุ้ยผ่าน ไปเร็วเธอเราคอยอยู่นะเธออ่ะไม่ใช่เธอนี่ว่าใครวะ ถ้าเธอจะขึ้นด้วยตัวเอ็มนะ ไปแล้วเว้ยโอเค รูเดิมมันเนี่ย กระโดดอีกแน่เลย ห้องน้ำนะครับมาโผล่ห้องน้ำ ห้องไหน นี่ห้องนี้ใช่ป่ะ โอ้เหม็น เหม็นหึงเอาห้องนี้แล้วกัน ขุดดินไป โอเคขุดดิน ลงไปครับผมนึกว่าใหม่ครับเนี่ย ผมโอ้โห มาโผล่นอกโลกแล้วทุกคน กระโดดอีกแล้ว และ checkpoint อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่รู้ครับกระโดดไปก่อนแล้วกันไป ผมรู้สึกชำนาญแล้วนะ ชำนาญแล้ว ชำนาญจริงๆ เอกมันอ่อนหน่อยนี่ว่าฮะไอตัวนุ่ม ตามมาลูก ตามมาเสียนแล้วเสียนแล้ว โอ้ยตกโอ้ยเสียดายมากโอ้ย เอาเธอมาแล้วเหรอเธอสวัสดีเธอ สวัสดีสวัสดี โอเค โอ้เธอเก่งยังวะ โอ้ไฟจะมาถึงไฟจะมาถึงนะไอ้ห่าเนย ไฟจะมาถึงนะผ่านแล้วโอ้โห โอเค อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะโอ้นึกว่าตกไปแล้วห่าเนยไฟจะมาถึง โอ้ย มาต่อไปสะพานใช่ไหมโอ้ไฟจะมาถึง ใช้เวลาประมาณ10 นาทีอะ มาตรงนี้ง่าย ง่ายก็บ้าแล้วง่ายก็บ้าแล้วผมแล้วไม่ชอบแมปกระโดดเลย ไอเราก็นึกว่าหนีผู้คุมก็เลยมาเล่น เอ้า <laughs> โอเคโอเคโอ้ยผ่านแล้วทีเดียวผ่าน ไม่ได้กินจ้าไปแล้วเว้ย โอเคผมแม่สาวน้อยผมหายไปไหนไม่รู้ โอเค โอเค ผ่านแล้วมันมีหินลูกกิ้งนะระวัง แล้วผมลงไปทางไหนอะ ตายแล้วไปทางไหนก็ไม่รู้ ลืมตามไปทางไหนวะ ไปทางนี้ปะ อู้อะไรวะเนี่ย อ้าวนี่มันหลุดออกนอกยาน
Nope.
อ๋อไปทางนี้ดิ อ๋อเมื่อกี้ไปทางผิดนะ <laughs> ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไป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 อ๋อลบไปก่อน โอ้ง่ายง่ายง่าย มาแล้วหินมาแล้วลบไป แหกคุกนึกว่าไปประจนภัย ลบมาก่อนโอเค easy easy อันเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยผ่านง่าย มีบนไดนะทุกคน ขึ้นไป โอเค โอ้มีผู้คุมด้วยเหรอวะมันมาเฝ้าใครวะ โอเคไป หลบก่อนหลบก่อนเห็นนี่ว่า ไปแล้วเว้ยเห็นเราก็วิ่งดิ ทางนี้หรือเปล่านี่อะไรเนี่ย อุ้ย ตกใจห่านเอ้ย เมื่อกี้ถูกแล้วเราไปไหนต่อวะ อย่า แม่ ไปไงอะ นี่แบบอ๋อประตูเปิดว่ะเมื่อกี้ อุ้ยมันตามมาวะ โอ้โหแมปกระโดด โอเค พี่กระโดดจนเสียแล้วน้องขึ้นมาดิโอ้โหขึ้นไม่ได้ดิ โอ้ย นั่นไงกระโดดจนเซียนล่วงแล้ว อย่า ตกใจอีกแล้ว โอเคผ่านแล้วผ่านนิดนึงอันละ โอเค โอเค โอเคนะมันแล้วไปไงต่อเนี่ยโอ้ยมันไกลยังวะน่ารู้สึกว่าไกลอะ โอเคแต่ไกลเรามาได้ครับผม อีกหน่อยหนึ่งเพชรเอ้ย โอเค โอเคโอ้ยไม่น้อยอะ โอเคโอ้ยมาแล้วเว้ย โอ้ยขึ้นถึงยอดปราสาทแล้ว ใช้เวลาประมาณ15 นาทีสวัสดีเพื่อนอ๋อเพื่อนยังอยู่นี่อยู่เลย ว่าไง กดดิ โอเค เจออะไรอะทำไมมันไม่ผ่านวะ แสดงว่ายังเจออะไรอยู่แน่ๆใช่ไหม อะไรวะเจอตัวอะไรวะ คาเฟ่เหรอ คาเฟ่กินน้ำก่อนแล้วกันเนาะ กินน้ำกินน้ำโอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้นทุกคน กระโดดอีกแล้วผมละเกียดมากเลย มาให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมไป โอ้ กระโดดง่ายอยู่เนี่ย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  เฮือล่วง <laughs> เฮ้ยกระโดดง่ายอยู่ โอเค ไปเร็วยาฮู ล่วง เจริญเถอะ โอเคผมไม่พลาดแล้วเอาไว้แค่นี้ก่อนจริงๆมันก็ผ่านได้นะเว้ย แต่มันก็แค่ใช้ผมก็ผ่านได้แต่แค่ไม่อยากจะผ่านไง เดี๋ยวเกมไม่มีอะไรเล่น ผ่านเว้ยเฮ้ย ไอตอนไม่ตั้งใจอุ้ยมาเว้ย เฮ้ยไอตอนไม่ตั้งใจผ่านเว้ย โอเคผ่านเฉย เฮ้ยผ่านเว้ย ว่าจะเลิกเล่นนะผ่านแล้ว เอ้า โอเคทุกคนเลิกแล้ว <laughs> นะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมมาเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่า เล่น map อะไร map อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่นะ